สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยซะให้เข็ด ห้า ลัคนาราศีนี้ การเงินราชาโชค คลิปนี้นะคะมาเปิดดวงคน ห้า ลัคนาราศีค่ะ ที่เรียกได้ว่าช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าจะถูกโฉลกกับเงินตรานะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนห้าลัคนาราศีที่มีเกณฑ์ว่าดวงถูกโฉลกกับการเงินช่วงนี้คือ ลัคนาราศีแรก ท่านที่เกิดในลัคนาราศีกุม เรียกได้ว่าดวงถูกโฉลกกับการเงินมากในช่วงนี้นะคะ จะหยิบจะจับอะไร ชาวราศีกุมนั้นจะได้แปลงเป็นเงินเป็นทองอย่างง่ายดายเลยค่ะ ถัดมาลัคนาราศีที่สองคือ ท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ได้ราชาโชค จะจับอะไรก็รวย ก่อนหน้านี้อาจจะมีติดติดขัดขัด แต่ดวงชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ จะหยิบจะจับอะไรก็มีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถัดมาราศีที่สามคือท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ เรียกได้ว่าถูกโฉลกกับเงินนะคะ จะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ทำอะไรช่วงนี้เฮงมากๆ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ความโชคดีใหม่ๆ เป็นจังหวะที่ดีเลยค่ะช่วงนี้ อยากทำอะไรให้รีบลงมือทำได้เลยนะคะ ถัดมาท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก เรียกได้ว่าช่วงนี้ดาวพุธเป็นเรือนลาภ การเงินจึงขยับดีขึ้นนั่นเองค่ะ ถัดมาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะคะ เรียกได้ว่างานดี งานปัง มีเกณฑ์ได้เดินทางเพราะว่าการงานด้วยค่ะ งานดีแล้วก็จะได้เงินดีด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นลัคนาราศีที่โชคดีมาก ต้องเดินทางค่ะ อย่าอยู่เฉยๆแล้วจะเป็นผลดีแก่ตัวท่านเองนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนห้าลัคนาราศีที่ดวงในเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป เป็นดวงราชาโชค ถูกโฉลกกับการเงิน อันเนื่องมาจากดาวพุธเดินเข้าเรือนอาทิตย์ ส่งผลดีทำให้เงินทองไหลมาเทมา ได้จับเงินจับทอง รายได้เข้า สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ